นั่งสมาธิเดินจงกรมนั่งสมาธิก็อยู่กับลมหายใจเข้าออกไปเนี่ย ใครเป็นผู้ใหม่มา ก็นั่งรู้ลมหายใจไป ขณะที่อยู่กับลมหายใจก็อย่าไป ปรุงแต่งอะไร มากมาย คือ ปล่อยการหายใจเป็นธรรมชาติ หายใจปกตินี่แหละ ถ้าเรานั่งสมาธิแล้วรู้สึกอึดอัดเนี่ยไม่ใช่ละ นั่งแล้วต้องสบายแสดงว่าไป ไปปรุงแต่งละ นั่งแล้วมีแต่ยิ่งต้องสบายขึ้นลมหายใจเบาขึ้นละเอียดขึ้นปราณีตขึ้น แล้วเวลามันหลุด หลุดไปคิดไปนึกอะไรเนี่ย แรกๆจะรู้สึกเหมือนต้อง ดึงกันแรงชักเขย่อกันมาก เพียงแต่เราเปลี่ยนความรู้สึก เปลี่ยนความรู้สึกเฉยๆให้มารู้ลมหายใจ มันก็ไม่ต้องดึงอะไรมากมาย ไม่ต้องใช้กำลังอะไร พอใจอยู่กับลมหายใจเข้าไว้ การอยู่กับลมเนี่ย เอาจิตอยู่กับกายหรือลมหายใจเนี่ยพระองค์บอกคือกุศลาสี กองกุศลที่แท้จริง หลุดออกไปสามขันธ์เนี่ยมีทั้งกุศลอกุศล มีความเสี่ยงหมด อยู่กับลม กุศลแน่นอน เป็นกุศลาสีเป็นสติปัฏฐานสี่คือกุศลาสีที่แท้จริง กองกุศลนี้มีตลอด จนกระทั่ง ไม่หลุดไปอกุศลเลย แม้เท่าปลายขนทรายไปสัมผัส โยมทำได้อย่างเนี้ย ในปัจจุบันจะปรินิพพาน พระเจ้าก็ บอกไว้เลย ใครมีอินทรีย์ขนาดเนี้ย ปรินิพพาน นี่ก็อยู่ที่ความเพียรของเราละเอาจับมาอยู่ที่นี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ตั้งมั่นให้มากให้นานเข้าไว้ ถ้าหลุด อย่าหลุดไปส่วนอกุศล เพราะอย่างสัญญาสังขารมันมีทั้งกุศลอกุศล ถ้าจะปรุงปรุงเรื่องกุศล เนคขมมะปรุงเนคขมมะหลีกออกจาก กามคือความยินดีในรูปเสียงกลิ่นรส ออกจากพยาบาทออกจากเบียดเบียน ดังนั้นปลอดภัยที่สุดก็คือกลับมาอยู่ที่กายกุศลแน่นอน ไม่ต้องคิดอะไรมาก ขยับออกไปเป็นการไปสร้างภพ เป็นการไปสร้างภพหมด เอากลับมาอยู่ที่นี่ กลับมาอยู่ที่นี่ก็ถามว่ายังเป็นภพอยู่ไหมก็ยังเป็น แต่เหลือน้อยสุดละ เพราะจากนี้ไป มันต้องใช้การดับและเกิดใหม่ การเกิดใหม่จะต้องมีการน้อมไป วิญญาณดวงนี้ที่ดับ ก็จะต้องไปเริ่มจากลำแสงใหม่ ที่กำลังพุ่งไปหาตัวนี้ ก็จะ พอวิญญาณดวงนี้ที่เกาะดับ ด้วยความที่ยังมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกอยู่ ผู้ยึดติดก็ เกาะ มโนอันใหม่ อนูใหม่ของลำแสง เกาะปุ๊บก็กระทบกับฉากใหม่ เกิดการรู้แจ้ง ยึดติดอันใหม่ ศูนย์นี้เป็นเวทนาสุขเวทนาแล้วก็สุขเป็นเรา รู้ตัวปุ๊บทิ้ง จิตนี้ก็ดับ จากตรงนี้ เกิดใหม่อีก ไปคิด สัตว์ก็เกาะตั้งแต่อนุแรกไปไปตั้ง เกิดการรู้แจ้ง ยึดอีก ความคิดเรา รู้ตัวทิ้ง กลับมาอยู่กับลม ก็มาเกาะอนุใหม่ แรกมา แล้วมาตั้งในนี้ เกิดอีกแล้ว ดังนั้นขณะที่มันเกิดเนี่ยตั้งในสี่ขันธ์อยู่แล้วเอามาตั้งขันธ์เดียว เพราะเราไม่ต้องการให้กายเราตายเร็ว เรามาตั้งไว้ เอากายอาศัยเป็นตัวทำความเพียร ไปเรื่อยๆก่อน นั้นเราก็ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติให้มันสว่างอยู่ที่นี้ หรือภพเดียว ขณะที่อันหนึ่งดับ และกำลังน้อมไปสร้างอันใหม่ อันเนี้ยภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานี้ หรือภวะตัณหา ตัณหาในการสร้างภพ พอไปตั้งได้ภพ อุปทาน พอตัณหาเข้ามาถึงก็ยึด พอยึดก็มีที่ตั้ง พอมีที่ตั้งก็เริ่มงอก หรือก็ผูกกับอารมณ์ไป ไม่ปล่อย ที่สุด จิต ที่มีการเกิดก็ต้องดับ พอจิตดับปุ๊บ การรู้นามรูปก็ดับไปด้วย ถึงนามยังมีอยู่ ก็ชื่อว่านามดับ เพราะความเป็นตัวเราอยู่ที่จิตเป็นหลัก พอจิตดับนามรูปก็ดับ เหมือนมันเคยรู้ลมหายใจ พอมันหลุดไปคิด นั่นก็คือจิตที่เคยรู้ลมเนี่ยมันดับ และไปตั้งใหม่ที่ความคิด นั้นจิตไปตั้งที่ใดที่นั้นเกิด จิตจากที่ใดมาที่นั้นคือดับ ร่างกายเรา ไม่มีวิญญาณคลองวิญญาณมาตั้งอยู่ใน สัญญาสังขารซะแล้ว ตรงนี้ก็เป็นเหตุให้มารผู้มีบาปจะทำอันตรายเธอได้ ไม่เอาจิตมาตั้งอยู่ที่กาย เกิดช่องว่าง หรือพระเจ้าก็จะอุปมาเหมือนเพชฌฆาตเอาดาบฟันคอเธอขาดตายละคือดับละ รูปดับ นามเกิด พอดึงกลับมารูปนามดับรูปเกิด ฉะนั้นใครดูการทำงานของวิญญาณเกิดดับไปเกิดดับมา คนนั้นจะกำหนดรู้การเกิดดับของรูปและนามได้ เรานั่งเจริญอานาปาก็ทำอย่างนี้ ไปกลับมาไปกลับมา มีประเด็นอื่นไหม เดินจงกรมก็เดินธรรมดานะเดินปกติธรรมดา เดินปกติธรรมดาเอาเดินเอาจิตอยู่กับกายไม่ได้เดินคิด หยุดการคิดการนึก ปรุงแต่ง ถ้าเราจะใคร่ครวญธรรม คือการใคร่ครวญธรรมเนี่ยถ้าเราเข้าใจแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องใคร่ครวญอะไรไม่ต้องวิตกวิจารณ์อะไร รู้นิ่งๆอย่างเดียวเพื่อให้เห็นจิตเกิดดับ ต้องต้องเห็นโทษของความคิดแหละ เพราะทุกความคิดคือภพ พระศาสดาบอกเธอคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดเนี่ย ย่อมหลุดไปเนี่ย คิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดเนี่ย หรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ เมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมี เมื่อวิญญาณเนี่ยตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้วการบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมี ภพตรงนี้ก็เกิดขึ้น จิตขยับออกจากกายปุ๊บเนี่ยทิ้งทันที เพื่อไม่ให้ภพใหม่เกิดปุนัพภวาภินิพติ ภพใหม่อันเป็นภัยที่น่ากลัวได้เกิดแล้วให้กลับมาอยู่ที่นี้ กลับมาสู่ภพของตนร่างกายของเรา เดินก็เดินรู้กายอยู่เฉยๆรู้นิ่งๆเดินรู้ว่าเดินนั่งรู้ว่านั่ง ทำแค่นี้ ถ้ายากเกินไป รู้สึกฝืนเยอะละอึดอัดละ อยากจะคิด ให้คิดเรื่อง อริยสัจสี่ พระองค์บอกถ้าเธอจะวิตกให้เธอวิตกเรื่องนี้คือทุกข์นี่คือเหตุให้เกิดทุกข์ นี่คือความดับทุกข์นี่คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ หรือวิตกในเรื่องพิจารณาโดยความเป็นธาตุเป็นอายตนะเป็นปฏิจจสมุปบาท การวิตกเนี่ยประกอบด้วยประโยชน์เป็นไปพร้อมเพื่อนิพพาน เราก็วนวนทำอยู่แค่นี้พอ โยมจะคิดเรื่องอสุภะก็ได้ แต่การคิดอสุภะของพระพุทธเจ้าเนี่ยคือ ต้องจำพระสูตรอสุภะได้ เพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยให้ใคร่ครวญจากการทรงจำ และการทรงจำนั้นต้องเป็นคำของตถาคต ไม่ใช่อสุภะจากนั่งคิดนึกติดตึกเอาเอง นี่คือความความแตกต่าง นั้นเราต้องรู้ว่าพระพุทธเจ้าตรัสพระสูตรเรื่อง อาทินวะของรูปยังไง โดยเปรียบกับน้องหญิง ที่มีอัสสาทะและมีอาทินวะ อัสสาทะนี่ตรัสไว้นิดเดียวไม่กี่บรรทัด อาทินวะนี่โอ้โหตรัสเป็นหน้าๆเลย ซึ่งถ้าเรารู้เรื่องของการสร้างภพเนี่ยขณะที่เรากำลังวิตกวิจารณ์ใคร่ครวญเราก็สร้างภพตลอด ขณะที่สร้างภพให้วิญญาณไปตั้ง สังโยชน์ในการตั้งเกิดขึ้นแล้วสังโยชน์ในการงอกเกิดขึ้นแล้ว งอกก็อุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ การไปตั้งก็เป็นภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ สังโยชน์สองตัวจัดเป็นสังโยชน์เบื้องสูง ที่ตรัสในบุคคลสี่จำพวกในโลกสกทาคาอุทังโสโต อันตราปริพายีอรหันต์ พวกที่สองเนี่ยอุตังโสโตเนี่ย ห้าสังโยชน์เบื้องต่ำเกลี้ยง นั้นอีกสองพวกเนี่ยยังไม่เกลี้ยง ก็คือเหลือสังโยชน์ห้าเบื้องสูง แต่ห้าเบื้องสูงผู้เจ้าไม่ได้พูดห้าผู้เจ้าพูดย่อเป็นสอง คือสังโยชน์สร้างการเกิดสังโยชน์สร้างภพ นั้นอุปติปฏิลาภิกานี้กับภวะปฏิลาภิกานี้ก็คือ ตัวสังโยชน์เบื้องสูงนั่นเอง ซึ่งแตกจากสองไปเป็นห้า สังโยชน์ที่สร้างเกิดก็คือสามตัวแรก รูปราคะอรูปราคะพวกนี้ได้ผืนนาแล้วไงได้ผืนนา สมาธิระดับรูปกับอรูป มานะได้แล้วความเป็นตัวตน พอแสงปรากฏปุ๊บเนี่ยตัวตนเกิดขึ้นแล้ว สำเร็จความเป็นตัวแล้วมานะ ได้ผืนนาแล้วนั้นพวกเนี้ยเป็นอุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ สังโยชน์ห้าเบื้องสูงสามตัวแรก แต่การที่ลำลำแสงกำลังพุ่งไปหาเนี่ย กำลังโน้มไปหรือเมล็ดพืชกำลังปลิวไปเนี่ย อันเนี้ยคือสองตัวท้าย อุทธัจจะ กับอวิชชา อุทธัจจะก็คือฟุ้งฟุ้ง ฟุ้งแล้วปลิว ทีนี้ต่างจากอุทธัจจะในนิวรณ์ยังไง อุทธัจจะในนิวรณ์เนี่ยฟุ้งปลายทางมันคือกามธาตุ ปลายทางคือกามธาตุฟุ้งไปพัวเป็นกามพยาบาทเบียดเบียน นิวรณ์แต่อันนี้นี่ฟุ้งไปใน รูปราคะ รูปธาตุมัชฌิมายธาตุยากับปณีตายธาตุยาปลายทางมันคนละอย่างกัน ซึ่งการจะไปตรงนี้ได้ต้องมีสมาธิ อุทธัจจะในสังโยชน์กับอุทธัจจะในนิวรณ์ ต่างกันที่ปลายทาง ของ เมล็ดพืชที่ไปตก แค่นั้นเอง เนี่ยพอเราได้เรื่องอนาคามีพวกเนี่ย ผมแตก ลูกธรรมะไปเยอะมากเลย